ธรรมะนำทางในวันนี้ คือการรักษาศีลแปด หรือศีลอุโบสถ เป็นการปฏิบัติธรรมที่มีจุดประสงค์เพื่อรักษาและพัฒนาจิตใจ ฝึกฝนความมีวินัย และละเว้นจากการกระทำที่ก่อให้เกิดบาป ศีลอุโบสถเป็นศีลที่มุ่งเน้นและละเว้นจากความสุขทางโลก เสริมสร้างปัญญา เหตุผลที่เรานั้นควรรักษาศีลอุโบสถนั้น คือเพื่อเป็นการฟื้นฟูความสงบทางจิตใจ การรักษาศีลอุโบสถ เป็นการละเว้นจากการกระทำที่ก่อให้เกิดกิเลส และความฟุ้งซ่านในชีวิตประจำวัน หลีกเลี่ยงความบันเทิงหรือความสนุกสนาน การกระทำเช่นนี้ ช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิ คอยฝึกฝนการควบคุมตนเองทางกาย วาจา และใจ เช่น การงดเว้นจากการกระทำที่ไม่ดี การควบคุมอารมณ์ และการงดจากความสุขทางกาย ส่งผลให้เกิดความมั่นคงทางจิตใจ และช่วยพัฒนาความเข้มแข็งทางจิตใจ และยังเป็นการสร้างบุญกุศลด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดในวันพระ เป็นการเพิ่มพูนคุณงามความดี และยังได้ส่งเสริมให้จิตใจบริสุทธิ์พร้อมกับรับผลบุญในปัจจุบันและอนาคต ปัญหาและการรู้แจ้งในธรรมะ ก็จะทำให้เกิดปัญญา สิ่งนี้ก็ถูกพัฒนายิ่งๆ ขึ้นไป การที่จิตใจสงบจากการรักษาศีลอุโบสถ จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติสามารถพิจารณาธรรมะได้อย่างชัดเจน ปัญญาเกิดขึ้นจากความเห็นความจริงของชีวิต และการไม่ยึดติดกับสิ่งทางโลก แล้วเรายังได้รักษาประเพณีและศรัทธาทางพระพุทธศาสนาที่มีมาอย่างยาวนาน ผู้ปฏิบัติศีลอุโบสถนั้น จะได้ฝึกฝนการละเว้นจากความยึดติดในทางโลก และแสดงออกถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา สุดท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมผู้ใฝ่ใจในธรรมทั้งหลาย ได้ใช้ธรรมะนำทาง คือการนำธรรมะนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการรักษาศีลอุโบสถที่ยกขึ้นเป็นธรรมะนำทางในวันนี้ เพื่อเป็นการฝึกฝนจิตใจให้สงบสุข และฝึกควบคุมตนเอง สร้างบุญ สร้างกุศล และพัฒนาปัญญา นอกจากนี้ยังเป็นการสืบสานประเพณีที่มีคุณค่าในพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวนานอีกด้วย ขอเจริญพร